สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Orcust Knightmare นั่นเองครับผมก็ใส่ในส่วนของตัวมอน อ่า Knightmare มาช่วยเล่นเพิ่มนะในส่วนของตัวอิบลีอ่าแล้วก็ตัว Mermaid นั่นเองนะฮะก็จะมีมอน Orcust เนี่ยเขาจะมีตัวมอนติดชื่อ Mermaid อยู่แล้วเอ้ย <laughs> มอนติดชื่อ Knightmare อยู่แล้วก็คือตัว Orcust ตัวนี้นั่นเองนะฮะอ่าในส่วนของ skill เนี่ยผมใช้เป็น skill Switcher Room นั่นเองครับผมความสามารถก็คือถ้าหากเราเสีย life point ไป พัน หรือมากกว่าเนี่ยเราจะสามารถทำการเก็บการ์ดบนมือหนึ่งใบกลับเข้ากองการ์ดนะจากนั้นทำการจั่วการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่ใบนั้นเนี่ยขึ้นมือได้หนึ่งใบ skill นี้กดใช้งานได้หนึ่งครั้งต่อการ duel ครับผม แน่นอนนะมอนที่ใส่ไม่แรกก็จะเป็นตัว Orcust Harp Horror เราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาในสุสานหนึ่งใบฮะเพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster Orcust ออกมาจากตัว deck ได้แต่ใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจาก monster ธาตุมืดเท่านั้นนะฮะ และก็ใบต่อมา Scrap Recycle ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราจะสามารถทำการถมมอน machine จากใน deck หนึ่งใบลงสุสานได้นั่นเองฮะก็ใช้แค่เอฟเฟกต์ถมเนี่ยแหละ และก็ใบต่อมาฮะ Knightmare Iblee นะฮะ เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติ เราจะสามารถทำการขุดมอนลิงที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามได้แต่ปลายลูกศรของ monster Link ใบนั้นต้องทำการชี้มาที่การ์ดใบนี้นั่นเอง และพลังโจมตีจะถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์และเอฟเฟกต์จะโดน negate นั่นเองครับผม และอีกความสามารถหนึ่งก็คือผู้เล่นที่ทำการควบคุมน้องใบนี้อยู่นะฮะจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้เลยนอกจาก monster Link เท่านั้นนะฮะและถ้าหากตัวเขาเนี่ยที่ทำการควบคุมอยู่ฝั่งเราเนี่ยถูกส่งลงสุสานนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้เนี่ยไปอยู่ในสนามของคู่แข่งได้นั่นเอง ก็ถ้าหากน้องอิบลีเนี่ยตกจากสนามเราไปอยู่ในสนามคู่แข่งนะฮะ และถ้าหาก deck คู่แข่งที่เอามาเล่นกับเราเนี่ยไม่มีมอนลิงอยู่เลยเนี่ยเท่ากับว่าคู่แข่งไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษอื่นได้เลยนั่นเองก็เป็นการ control แบบอ้อมๆนะฮะ ก็จริงไม่ไม่อ้อมหรอกก็ตรงๆเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็ใบต่อมาฮะ Orcust Knightmare ตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วย monster Link ได้นั่นเองฮะ และอีกความสามารถหนึ่งฮะเราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาในสุสานได้ จากนั้นเราจะสามารถทำการ target monster ในสนามหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ร้อย เท่ากับดาวของ monster เผ่า machine ธาตุมืดที่เราส่งลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของตัวเขาเองนั่นเองครับผม และหลังจากเราใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษอื่นได้เลยนอกจาก monster ธาตุมืดเท่านั้นนะฮะ และก็ใบต่อมาครับผมตัว Skeleton เราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาจากสุสานได้ฮะเพื่อทำการขุด monster Orcust ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบยกเว้นตัวเขาเองนะทำการอัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามนั่นเองครับผมและหลังจากเราใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจาก monster ธาตุมืดเท่านั้นนะฮะและก็ใบต่อมาผม World Legacy Worldwide เราก็เอามาใช้แค่เอฟเฟกต์สุดท้ายนะก็คือทำการรีมูฟตัวเขาในสุสานเพื่อทำการ target monster Orcust ที่อยู่ใน remove zone หนึ่งใบฮะทำการอัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามนั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Orcust Blast ครับผม เราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาในสุสานได้ฮะ จากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster Orcust ออกมาจากบนมือได้นั่นเอง ยกเว้นตัวเขาเองนะฮะ หลังจากใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วเราก็จะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจาก monster ธาตุมืดเท่านั้นเช่นเดียวกันฮะ Book of Moon เอามาจับ monster ในสนามหนึ่งใบคว่ำหน้าป้องกันฮะ แล้วก็ Cosmic Cyclone จ่าย life point หนึ่งพัน เพื่อทำการรีมูฟแผงหลังคู่แข่งทิ้ง ก็จ่าย หนึ่งพัน ก็เอามาใช้คู่กับ skill ได้ด้วยนะเออแล้วก็ Orcust Patriot Return ผม เราสามารถทำการส่ง monster Orcust หรือว่า World Legacy จากบนมือหรือในสนามที่หงายหน้าอยู่นะ ส่งลงสุสานเพื่อทำการจั่วการ์ดได้ สอง ใบนั่นเอง และก็ใบสุดท้ายฮะใน main deck ก็คือเครื่องดีดตัวก็ทำการดีด monster ในสนามหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาดินยิซึความสามารถก็คือเราสามารถทำการอ่า rank up ตัวเขาเนี่ยมาจาก monster Link ที่ชื่อว่า Orcust ได้นั่นเอง และก็ถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามนะ เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกเขาได้ สอง อย่างฮะ แต่เลือกใช้งานได้แค่อย่างเดียวนะ เอฟเฟกแรกก็คือเราจะสามารถทำการส่งการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบที่ทำการควบคุมอยู่ลงสุสานได้เลยครับผม และเอฟเฟกที่ สอง เราจะสามารถนำ monster Orcust ที่อยู่ใน รีมูฟโซน หนึ่งใบ มาเสียบเป็นไส้วัตถุดิบของเขาได้นั่นเอง และอีกเอฟเฟกหนึ่งถ้าหากการ์ดที่เราทำการควบคุมอยู่ในสนามเนี่ยถูกทำลายนะฮะ เราสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบจากการ์ดใบนี้เพื่อให้การ์ดใบนั้นยังคงอยู่ในสนามต่อไปได้นั่นเอง และก็ใบต่อมาฮะ Knightmare Unicorn ก็เมื่อทำการอัญเชิญลิงก์ไกด์ที่ออกมาได้นะฮะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการเตะการ์ดในสนามหนึ่งใบกลับเข้ากองนั่นเอง แล้วก็แกลาเทีย monster Link ใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นะฮะ และก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเราสามารถทำการ target การ์ด monster เผ่า Machine ที่อยู่ใน รีมูฟโซน หนึ่งใบฮะทำการเก็บกลับเข้า deck ได้ จากนั้นจะสามารถนำการ์ดเวทกับดักที่ชื่อ Orcust จากใน deck หนึ่งใบเนี่ยมาทำการเซตในสนามได้นั่นเองฮะ และก็ใบต่อมาผม Nightmare Mermaid ความสามารถก็คือเมื่อเราทำการอัญเชิญลิงก์ออกมาได้นะฮะ เราจะสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อว่า Nightmare ออกมาจากตัว deck เราได้นั่นเอง และถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการ co-link อยู่นะฮะ เราจะสามารถทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบ และถ้าหากตัวเขาอยู่ในสนามนะฮะ monster ในสนามทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตี def ลดลง หนึ่งพัน นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาผมลองยิสึความสามารถก็คือตัวเขาไม่สามารถถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกได้นะฮะ และอีกความสามารถหนึ่งเราสามารถทำการ target การ์ด monster เผ่า Machine ที่อยู่ใน รีมูฟโซน สองใบนะฮะทำการเก็บกลับเข้ากองฮะ จากนั้นจะสามารถทำการส่ง monster Link คู่แข่งหนึ่งใบลงสุสานได้เลยฮะ และก็ Knightmare Phoenix เมื่ออัญเชิญลิงก์ใบนี้ออกมาได้นะฮะ ก็ทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการ target การ์ดเวทกับดักคู่แข่งหนึ่งใบยิงทิ้งได้เลย และก็ใบสุดท้ายผมตัว Blues นั่นเองครับผมก็เอฟเฟกเราทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะเพื่อทำการ target การ์ดที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งหนึ่งใบฮะคู่แข่งต้องทำการทิ้งการ์ดบนมือประเภทเดียวกันกับการ์ดที่เราทำการ target ไปเพื่อทำการ negate การ์ดใบนี้ ถ้าหากคู่แข่งไม่ยอมทิ้งการ์ดประเภทเดียวกันกับการ์ดใบนั้นการ์ดใบนั้นก็จะถูกทำลายทิ้งนั่นเองครับผมอ่ะไปไปดูในส่วนของตัว replay กันนะฮะเอาจริง list อ่าตัว Orcust ที่ผสมกับตัว Nightmare เนี่ยก็จะค่อนข้างปวดหัวระดับหนึ่งปวดหัวกับ deck ที่เจอด้วยนะ <laughs> deck ที่เจอด้วยเนี่ยจะปวดหัวเลยถ้าหากไม่ได้ติดมอนอ่าลิงก์มาด้วยหรือติดมอนแก้ทางหรือกิดการ์ดแก้ทางมาเนี่ยเรียกได้ว่าปวดหัวแน่นอน เพราะว่าน้องอิฟลีเนี่ยเราน่าจะรู้สรรพคุณกันดีนะฮะใครโดนไปนี่มีหมองกันมาชีวิตมีหมองเศร้ากันมา <laughs> อันนี้เป็น replay ที่ผม save มาเพื่ออ่าให้ดูวิธีการตั้งบอร์ดนะฮะ เปิดมาผมใช้งาน Return นะทำการทิ้งในส่วนของฮาร์ปจั่วการ์ดสองใบฮะทำการอัญเชิญในส่วนของตัวน้องอิบลีฮะทำการอัญเชิญลิงก์ครับผม ออกมาในส่วนของตัว Mermaid นะฮะ เอฟเฟกต์ Mermaid ฮะทำการทิ้งฮาร์ปฮะ เอฟเฟกต์ของอิบลีฮะทำการ special ตัวเองเข้าบอร์ดคู่แข่งฮะ อ่ะแล้วเราก็ทำการ special ในส่วนของตัว Orcust Knightmare เข้าสนามฮะ เอฟเฟกต์เฮอร์เลอร์ฮะตัวฮาร์ปฮะ รีมูฟตัวเองฮะทำการเรียกในส่วนของตัว Skeleton เข้าสนามจาก deck ฮะ ทำการเชิญลิงก์สองฮะออกมาในส่วนของแกลาเทียฮะเอฟเฟกต์แกลาเทียฮะทำการเก็บในส่วนของฮาร์ปฮะ แล้วก็ทำการเอาตัว Return ทำแกะอ่าทำการแปะในสนามอืมและทำการหมอบในส่วนของตัว Cosmic Cyclone แล้วก็ Book of Moon และใช้เอฟเฟกต์ของ Skeleton นะทำการรีมูฟตัวเองแล้วก็เอาในส่วนของตัวฮาร์ป special เข้าสนามและทำการ rank up มาในส่วนของดิงกิสึฮะและผ่าน turn เลย อ่าแล้วแต่ว่าตะกี้เนี่ยเอฟเฟกต์ลิงกิสึนะฮะทำการเอา Skeleton ที่อยู่ในรีมูฟโซนหนึ่งใบมาทำการเสียบไส้ตัวเองด้วยนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งใช้งานในส่วนของ Book of Moon ผมทำการคว่ำหน้ามาในส่วนของดิงกิสึเรานะฮะ แล้วก็คู่แข่งทำการเชิญในส่วนของตัว Rod ฮะทำการ search ในส่วนของตัว Circle นั่นเองฮะ คู่แข่งใช้งาน Circle ฮะจังหวะนี้เราก็ทำการเปิดในส่วนของ Cosmic Cyclone สวนไปเลยนะเพื่อไม่เขา search การ์ดเนี่ยคู่แข่งก็ยอมแพ้อะไรประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยอิฟลีเนี่ยเป็นของแสลงอยู่แล้วนะเป็นของแสลงของ deck ที่ไม่ค่อยติดมอนลิงก์อยู่แล้วและยิ่งถ้าหากเจอกับ deck ที่พยายามจะ <laughs> หาการ์ดกับดักอะไรก็ตามเพื่อมาทำการเคลียร์อิฟลีเรานะฮะแล้วเราโดนเราขัดอีกเนี่ยเออ เรียกได้ว่าต้องมีหัวร้อนและกดยอมแพ้กันบ้างอะ replay ที่สองครับผม อ่าอันนี้เจอกับ deck พี เค นะฮะ Phantom Knight อ่าตานี้นี่มีกรณีศึกษาด้วยนะเออเรียกว่าจะได้บอกให้รู้สำหรับผู้เล่น Phantom Knight ทุกคนด้วยนะว่าอ่าอย่างนี้ไม่ควรรอไม่ควรทำอ่าโอเค ฝั่ง Phantom Knight ได้เริ่มก่อนนะฮะใช้งาน skill ฮะ ทำการโชว์ในส่วนของตัว Globe นะฮะ แล้วก็ตัว Rank Up Magic ครับผม ทำการเก็บ Rank Up Magic นะฮะแล้วทำการข่มในส่วนของตัว Ancient Clock อะ เอฟเฟกของ Ancient Clock ฮะทำการ remove ตัวเองและทำการ search ในส่วนของ Silent Boost ขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญ Globe ฮะ Silent Boost ฮะทำการสเปรย์ตาม แล้วก็ทำการอัญเชิญ Exceed ฮะออกมาในส่วนของตัว Dark Rebellion ด้วยผลของ Effect Skill นั่นเองนะฮะ อ่ะ แล้วก็ใช้งาน skill ฮะทำการถอดไส้ฮะ เอฟเฟกต์ Globe ฮะทำการถมในส่วนของ Ancient Clock ฮะเอฟเฟกต์ Silent Boost ฮะ ทำการ remove ตัวเองแล้วก็ทำการ search ตัว Rank Up Magic ขึ้นมือฮะ คู่แข่งทำการหมอบแผงหลังสามใบและผ่าน turn เลยนะเพราะคู่แข่งกะใช้ Rank Up Magic อ่า Rank Up ตัว Dark Rebellion ใน turn ของเรานั่นเองนะฮะ จังหวะนี้เนี่ยเราทำการอัญเชิญในส่วนของ Recycle ฮะ ทำการถมในส่วนของ Harp ฮะ เอฟเฟกต์ Harp ฮะ remove ตัวเองฮะ ทำการเล่นในส่วนของ Nightmare ฮะ Orcust Knightmare นะและขึ้นลิงก์สองครับผม ออกมาในส่วนของตัวแกราเทียนะฮะ เรียกได้ว่าจังหวะนี้คู่แข่งทำการหยั่งเชิงเรานะยังไม่ทำการ rank up สักทีนะฮะเออ อ่าเอฟเฟกต์กาลาเทียทำการเก็บฮาร์ปฮะแล้วก็เอาในส่วนของ Return มาเซตในสนามฮะ เอฟเฟกต์ Return ฮะ ทำการทิ้งในส่วนของ Orcust Knightmare จั่วสองฮะ ทำการ rank up ฮะเป็นดินกิสึฮะจังหวะนี้แหละ อ่านกรณีศึกษามาแล้วนะฮะจังหวะนี้เนี่ยดินกิสึเนี่ยเข้าสนามมาแล้วเอฟเฟกต์ activate เรียบร้อยเพราะว่ามันขึ้นฟิงตะกี้นะอ่าเนี่ยนะ เนี่ยเอฟเฟกต์ activate อ่าเนี่ยเราดูเราดูตรงไทม์ไลน์ตรงนี้เลยตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยดินกิสึมันเข้าสนามมาแล้วเอฟเฟกต์มัน activate เรียบร้อยแล้วนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งทำการตัดสินใจเปิดใช้งาน Rank Up Magic ทำการ Rank Up ในส่วนของตัว Dark Rebellion ผมเพื่อทำการขึ้นเป็น Dark Requiem เพื่อหวังที่จะทำการ negate effect ของดินกิสึเรานะฮะแต่ทุกคนที่ดูถึงตรงเนี้ยน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วล่ะแต่ผมจะขออธิบายเพิ่มในส่วนของคนที่ไม่เข้าใจและเผลอรอจังหวะนี้เหมือนกันนะฮะก็คือ ตัว Dark Requiem เนี่ยมันจะ negate effect ของ monster ที่กำลัง activate จังหวะที่เขาอยู่ในสนามแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งในจังหวะนี้เนี่ย Dark Requiem ไม่สามารถทำการ negate effect ของดินยิสึได้นั่นเองเพราะดินยิสึเนี่ยเอฟเฟกต์มาได้ activate ไปแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเข้าสนามมาแล้วนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่จะ negate effect ดินยิสึนะคุณเห็นขึ้นเป็นแกลาเทียคุณก็ rank up มาได้เลยอืมนั่นแหละอะไรประมาณนั้นครับผมเนี่ยจังหวะนี้เขาทำการเรียก Dark Requiem มาผมก็ใช้เอฟเฟกต์ของดินกิสึทำการส่ง Dark Requiem ลงสุสานไปเลยนั่นเองฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของตัว Orcust Knightmare ในสุสานนะผมทำการรีมูฟตัวเองนะฮะ แล้วทำการถมในส่วนของตัวบาร์ฮะเอฟเฟกต์บาร์ฮะทำการรีมูฟตัวเองฮะ และทำการสเปรย์ในส่วนของตัวฮาร์ปฮะ ทำการหมอบในส่วนของ Book of Moon กับดีดตัวนะทำการโจมตีไปคู่แข่งก็ทำการ Book of Moon นะผมทำการหมอบในส่วนของดิจิสึเรานะแล้วก็ผ่าน turn เลยผม เหมือนทำการจั่วการ์ดและทำการหมอบฮะเอฟเฟกต์ Ancient Clock ฮะรีมูฟตัวเองฮะและทำการ search ในส่วนของเซนบูทขึ้นมือฮะ และผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ผม ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวรีไซเคิลฮะเอฟเฟกต์ฮะทำการถมในส่วนของตัวเวอร์แวนฮะ ทำการหมอบส่วน Book of Moon ฮะและทำการอัญเชิญลิงก์สองฮะเอามาในส่วนของตัวแกลเทียอีกหนึ่งครั้งเอฟเฟกต์แกลเทียฮะทำการเก็บในส่วนของ Orcust Knightmare ฮะ เอฟเฟกต์ฮาร์ปฮะรีมูฟตัวเองฮะ เรียกในส่วนของ Skeleton ฮะเอฟเฟกต์ของวอลแวนฮะรีมูฟตัวเองฮะแล้วก็เรียกฮาร์ปเข้าสนามฮะ ทำการอัญเชิญลิงก์สามฮะออกมาในส่วนของ Knightmare Unicorn ผม ทำการเตะแผงหลังนะคู่แข่งทำการเปิดมาเป็นตัวคุกน้ำแข็งครับผม เรียกมาในส่วนของตัว อ่า Orcust Knightmare นะฮะ จังหวะนี้ Skeleton นะทำการรีมูฟฮะแล้วก็เรียกในส่วนของตัวแกลเทียเข้าสนามฮะแล้วใช้งานดีดตัวผมทำการดีดตัว Orcust Knightmare เรากลับขึ้นมือนะฮะ เราก็ทำการโจมตีเข้าไปเลยครับผม อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ จังหวะเดียวกันตะกี้ ที่ใช้เอฟเฟกต์ รีมูฟเราไม่ได้เนี่ย ผมสันนิษฐานเบื้องต้นก็คืออาจจะเพราะเกิด Miss Time หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าหากใครรู้ว่าจังหวะตะกี้ที่คู่แข่งทำการเปิดคุกน้ำแข็งเนี่ย แล้วรีมูฟฝั่งเราไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ เออผมก็ เออก็ก็ก็คิดอยู่ เอ๊ะทำไมรีมูฟไม่ได้วะ หรือว่าฝั่งนู้นเขา miss time กันนะ เออ อะไรประมาณนี้ครับผม ไป replay ตัวที่สามครับผม อันนี้เจอกับ deck น่าจะโซฟาคอร์ดไหมเออ น่าจะโซฟาคอร์ด อ่า เริ่มหลังนะฮะ จริงๆ deck นี้ควรเริ่มก่อนนะ อืม ควรได้เริ่มก่อน เริ่มก่อนจะดีกว่านะฮะ โซฟาคอร์ดครับผม อ่าคุณเอกทำการอัญเชิญน้องฟานเซีย ทำการเอามอนโซฟาคอร์ดใน deck หนึ่งใบมาทำการแปะ extra deck นะฮะ ใช้งาน skill ผม เอาน้องฟานเซียกับมอนโซฟาคอร์ดใน deck หนึ่งใบมาทำการแปะสเกลนะ และทำการแปะแผงหลังสองใบและผ่าน turn เลยฮะ จังหวะนี้ผมทำการอัญเชิญในส่วนของน้องอิบลีฮะ อัญเชิญลิงก์หนึ่งฮะ ออกมาในส่วนของตัว Nightmare Mermaid ฮะ เอฟเฟกต์ Nightmare Mermaid ฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ เอฟเฟกต์น้องอิบลีฮะ สเปรย์ตัวเองไปอยู่ฝั่งอ่าบอร์ดคู่แข่งนะฮะ ทำการเรียก Orcust Knightmare มาครับผม ทำการเชิญลิงก์ฮะ เรียกมาในส่วนของตัวกระเทียครับผม แล้วก็ทำการ rank up เลยนะ เอามาในส่วนของดินเกสึฮะ เพื่อทำการรีมูฟอ่าแผงหลังคู่แข่งทิ้งกันเอง คู่แข่งทำการเปิดบอร์ดในส่วนของตัว Ice Prison Barrier ฮะ ทำการ เอ็น ที อาร์ ในส่วนของ Nightmare เราไปนะ เราก็ทำการเอาแผงหลังคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ทำการโจมตีเคลียร์ Nightmare ทิ้งเลย แล้วทำการหมอบในส่วนของตัว Return บัวมูล แล้วก็เครื่องดีดตัวและผ่าน turn ครับผม คู่แข่งใช้งานการ์ดเวทนะฮะ ทำการรวบอ่ามอน extra deck เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ มอนจาก Pendulum เนี่ย ทั้งคู่กับขี้มั้งมา extra deck และจั่วการ์ดสองใบฮะ แล้วทำการเปิดเวท field ฮะ คู่แข่งใช้งานไซโคลนฮะ เอฟเฟกต์ดิงกิสึฮะ ทำการถอดไส้เพื่อ save การ์ดแผงหลังเรานะ ทำการเก็บในส่วนของตัวน้องอ่า ครูเทียฮะขึ้นมือเออ และทำการแปะสเกลฮะ และผ่าน turn เลยเนื่องจากคู่แข่งไม่สามารถทำการอัญเชิญ Pendulum ได้เพราะการอัญเชิญ Pendulum นี่ก็ถือเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษนะฮะเอฟเฟกต์ของน้องอิบลีเนี่ยไม่ยอมให้อัญเชิญนั่นเองฮะ จังหวะนี้ใช้งาน Return ฮะทำการส่งดิงกิสึลงสุสานเพื่อทำการจั่วการ์ดสองใบและจังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวฮาร์ปฮะ และใช้งานเอฟเฟกต์ของตัว Knightmare Orcust ฮะ ทำการถมในส่วนของ Skeleton ฮะใช้เอฟเฟกต์ Skeleton ฮะทำการรีมูฟตัวเองและเรียกดิกิสึเข้าสนามฮะ เอฟเฟกต์ดิกิสึฮะทำการส่งตัวอิฟลีเราลงสุสานเพื่อทำการโจมตีคู่แข่งก็ยอมแพ้เลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เป็น list Orcust ที่ทำขึ้นมาเพื่อชูโรงเอฟเฟกต์เล่นคู่กับตัว Nightmare นั่นเองแต่จริงเล่นคู่กันค่อนข้างดีนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อ่า control คู่แข่งได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ข้อเสีย deck นี้ก็มีอยู่ก็คือถ้าหาก deck นี้เนี่ยไปเจอกับ deck Orcust เหมือนกันก็คือเหมือนเราไปแจกมอนวัตถุดิบให้เขาทำการเชิญลิงก์เลยนั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้มาเล่นสดหนึ่งตา ดูซิว่าจะหัวล้มหัวล้มอีกแล้วแม่งเอ้ยจะหกล้มแม่งเอ้ยหัวล้ม <laughs> จะหกล้มคุกคานเท่าไหร่นะ เจอมูโตยูกินะฮะ สันนิษฐานเบื้องต้นเลยอาจจะเป็นออคัสกันดูล่า แอบตึงเหมือนกัน ถ้าเป็นออคัสกันดูล่าเนี่ย Magician Magic โอเค เจอ Black Magician ฮะ โอ้โห มือ มือนี้มิค่อยดีเท่าไหร่นะ จริงๆ มือนี้มิค่อยดี เอ้ยจริงๆอ่ะ อยากให้อิฟลีขึ้นมือเหมือนกันนะ อืม งั้นเราลงฮาร์ปไปหมอบก่อน แล้วก็หมอบแผงหลังสามใบและผ่าน turn ครับผมเอาจริงๆอ่ะควรมือเปิดอ่ะควรมีรีไซเคิล มีควรมี Scrap Recycle หรือไม่ก็อิบลีอ่ะเออ จะเล่นจะเล่นต่อ combo ได้ดีกว่านี้นะ จริงๆสามารถใส่อิบลีเพิ่มได้นะ ใส่สองใบก็ได้ ลดแผงหลังเอานะ แต่ผมเป็นคนที่ถ้าแผงหลังไม่หนาชีวิตอาจจะอยู่ไม่ยาวก็เลยใส่แผงหลังเยอะแทนนะ สามารถไปปรับเปลี่ยน list ได้เลยนะ โอ้ shit อ่า คอมมานดาร์นะ ชิบเป่งละ เจอเนโควาเล่ เจอเนโควาเล่ ตึงเพี้ยเลยว่ะทำการโจมตีนะฮะ หัวหมูนะ เพราะเขาน่าจะเตรียมฟิวชั่นไว้ เพราะเขาเหลือช่องไว้โยนฟิวชั่นอยู่ใช้เป็นตัว อ่า อิลูชันบนมือนะ เรียกเป็น The Dark Magician นะ จังหวะนี้เราก็นี่เลย เครื่องดีดตัวนะฮะ เราต้อง save ชีวิตตอนฮาร์ปให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าเราเจอในโคเล่นะฮะ โอเค มีการ chain นะฮะ ฝั่งนู้นมีการ chain Crackdown ผม เครื่องดีดตัว อืม จังหวะนี้เราควรใช้เครื่องดีดตัวกับมอนตัวเองดีไหม ยังแล้วกัน ยังก่อนแล้วกันนะ ยังก่อน ยังก่อน งั้นเราลงบาสไปหมอบก่อน ผ่านนะ ผ่านเลย ฝั่งนั้นทำการจวดการ์ดนะฮะ ดูสิว่าจะจวดได้อะไร จวดได้ Black Magician หรือจะเชื่อ แม่งดวงคนเราเนี่ยมัน ดวงคนเราเนี่ยมันสุดจริงๆ อืม ดวงคนเราเนี่ยมันสุดจริง ช็อตนี้นะ ถ้าผมดีด Black Magician เขากลับขึ้นมือไปเนี่ยเขา turn หน้าเขาก็จะเรียกได้อีก turn หน้าเขาก็จะเรียกได้อีก โหตึงเปี้ยเลยว่ะ เจอ Necro Valley แล้วแม่งตึงเปี้ยเลยว่ะ เจอ Necro เอาจริงเราเรากดยอมแพ้ได้เลยนะ เจอ Necro Valley Orcust นี่แม่ง ตึงเปี้ยเลย เราควรได้อะไรวะ เราควรได้ Cosmic Cyclone โอเค เรามาลุ้นกับแผงหลังอีกใบหนึ่งของเขานะ โหแม่งมี chain อีกใบ ดีดตัวครับผม แม่ง ฝั่งนู้นก็มีดีดตัวเหมือนกัน อ่า <laughs> อ่า ไอ้เอ้ย โดน damage สองพัน turn นี้ ได้ Circle โอ้โห ค่ารักคนเรามันต่างกันจริงๆให้ตายเถอะ ได้ Circle อีกใบหนึ่งนะฮะ เขาได้รีมูฟในส่วนของตัวบลัสแล้วละ โดน damage สองพันห้านะฮะ มับก็ให้ จั่วอะไรก็เล่นยากกว่าตอนเนี้ย อืม Cosmic Cyclone ขอ Cosmic Cyclone ขอ Cosmic Cyclone โอ้โห จริงๆอ่ะมันเล่นได้นะเว้ยแต่ว่าเนี่ยเรามีเรามีรีไซเคิลใบเดียวอ่ะเราเล่นเราเราต่อเกมได้เว้ยแต่เราติด Necro Valley เว้ยช็อตเนี้ยเราติด Necro Valley ใบเดียวเลย ยอมครับยอมยอมยอม ใช่ใช่แล้วตะกี้ผมก็ลืมบอกว่าอ่า deck นี้ไม่ได้เสียเปรียบแค่ กับ Orcust เหมือนกันนะเสียเปรียบกับไอ้การ์ดเวทใบตะกี้ด้วยก็คือไอ้ไอ้ฟิล Necro Valley แหละมันปิดหลุมนะฮะมันไม่ให้เรารีมูฟ <laughs> นี่แหละคือจุดจบของ Orcust นะฮะถ้าใครรำคาญ deck นี้ก็เอา Necro Valley มาใส่เป็นอ่าของเสริมก็ได้นะเออของเสริมใน deck ก็ได้ถ้าหากตัว deck คุณไม่ได้เล่นกับสุสานอยู่แล้วโอเคการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอยากลองจัดนะฮะตัวฮาร์ปเนี่ยหาได้จาก Judgment Force ครับผม แล้วก็ตัว Recycle เนี่ยหาได้จากการฟาร์มใน gate ของ Esper Roba ฮะ แล้วก็ตัว Iblee ฮะหาได้จากบล็อก Future Circuit ฮะ แล้วก็ Orcust Knightmare ฮะหาได้จาก Software Lightning ครับผม แล้วก็ตัว Skeleton ฮะหาได้จาก อ่า Judgment Force แล้วก็ Software Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Warband หาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning เช่นเดียวกันฮะ ตัวบาร์ครับผมหาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning เช่นเดียวกัน Book of Moon ฮะ หาได้จาก Chaotic Soldier ครับผม แล้วก็ Cosmic Cyclone นะหาได้จาก Galactic Origin ครับผม แล้วก็ตัว Return หาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning ฮะ แล้วก็เครื่องดีดตัวผมหาได้จาก Software Lightning ฮะ ดินยิสึหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ครับผม ยูนิคอร์นหาได้จาก Future Circuit ฮะ ตัวกระเทียผมหาได้จาก ซอฟต์แวร์ Lightning เช่นเดียวกันฮะ ตัว Mermaid อันนี้หาได้อ่าหาแลกจากร้านค้าได้เลยนะ แล้วก็ลองยิสึหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ Knightmare Phoenix หาได้จาก Future Circuit แล้วก็ Brute ครับผมหาได้จาก Link Revolution นั่นเองครับผมก็ List Orcust ผสมกับ Knightmare ผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆที่เล่น Orcust เหมือนกันแล้วผสมกับ Knightmare เหมือนกันเนี่ย สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะว่าใส่อะไรเล่น skill อะไรกันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง ด้วยนะ